เราจะไปเตรียมกางเต็นท์นะคะ นี่ก็จะเป็นเต็นท์ นี่ก็คือเต็นท์ที่แม่ซื้อมาจากออนไลน์นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แม่จะมาเล่าเรื่องตลกให้ฟังนะคะ คือมันตลกยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังไปทีละขั้นตอนเลยนะคะ ก็คือเริ่มแรกเนี่ยคือแม่ตั้งใจจะถ่ายคลิปนี้เพื่อว่าแม่จะเซอร์ไพรส์พี่ไวเมาแล้วก็วิปครีมนะคะ ก็คือจะกางเต็นท์รอระหว่างที่เขาอะเลิกเรียนนะคะเนี่ยแม่ก็แกะกล่องเพื่อจะรีวิวพวกเต็นท์ต่างๆ ว่าเออในในกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเปิดมาเนี่ยมันก็จะมีพวกเสาเต็นท์ต่างๆนะคะ แล้วก็เอ่อผ้าเขาเรียกว่าอะไรเต็นท์นะคะ อืม ทีเนี้ยแม่ก็เริ่มทำการประกอบเนาะ ทีเนี้ยค่ะโดยปกติแล้วอ่ะคือแม่จะชอบซื้อเต็นท์ที่มันกางอัตโนมัติค่ะ แต่ว่าเคสเนี้ยแม่ซื้อเต็นท์ที่มันเป็นแบบว่าประกอบเอง หมายถึงว่าแบบต้องเอาเสาไปเสียบใส่ๆตามแบบเอ่อตามขอบขอบเต็นท์นะคะ แล้วแถมก็ได้นอนที่แบบหลายๆคนนะคะ พอแม่เปิดออกมาแล้วแม่ก็พยายามที่จะแบบเออกางเต็นท์เนาะ แต่ด้วยที่ว่าแม่เนี่ยไม่ได้ไปศึกษาเอ่อพวกวิดีโอวิธีการที่ประกอบเต็นท์หรือกางเต็นท์ของเจ้าเต็นท์อันเนี้ยเออแม่ไม่ได้ทำก็คือเหมือนมาด้นสดเอาเลยแล้วเพื่อที่จะแบบมาเซอร์ไพรส์พี่ไวเมาแล้วก็วิปครีมนะคะ ก็แบบกาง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 เต็นท์หลังบ้านเนาะเออทีเนี้ยลักษณะของเต็นท์อะมันค่อนข้างที่จะใหญ่มาก ถ้าทุกคนดูอะมันจะเห็นว่าแบบโอ้โหใช้ประมาณสาม สามเสาเลยในการที่แบบว่าดึงเต็นท์ยึดเต็นท์นะคะ ณตอนนั้นน่ะเราก็เข้าใจว่าเออมันไม่ได้ยากอะไรหรอก เราก็แบบว่ากางได้แหละ คนเดียวเป็นคุณแม่แข็งแกร่งก็แบบกางได้ ทีเนี้ยพอเริ่มขึ้นโครงอะค่ะ พอแบบว่าเออจะเอาเต็นท์ยึดตรงแบบหลังคาเนี่ย ปรากฏว่าแบบมันยากอะทุกคน มันยากอะมันยากเพราะว่าเราเองอะก็ไม่ได้ไปศึกษาที่คลิปก่อนๆหรือคลิปที่เขาแนะนำในการเต็นท์พวกเนี้ยดูดิ แล้วแบบว่า คือพยายามยกเท่าไหร่อ่ะมันก็ไม่ขึ้น เราก็ไม่ได้แบบ เออ ตรงไหนวะ แล้วคือเราไม่ได้คิดว่าตรงไหนวะที่เราผิดพลาด ก็เราก็แบบดันทุลังที่จะแบบกางเต็นท์อยู่อย่างนั้นนะคะ จนเลิก เลิกกาง อืม เลิกกางไปเลยค่ะ แล้วก็ดูนะคะ คือแบบว่าหน้าแดง หน้าแดงกล่ำเลย <laughs> เพราะว่าแบบตอนนั้นอะคือแดดแรงมาก เออ นะ ตอนนั้นก็เลยแก้ปัญหานะคะ เพราะว่าเราอะมีเต็นท์ อย่างที่บอกเนาะ เรามีเต็นท์ที่มันกางแบบว่าดึงกางอัตโนมัติได้เลย เราก็ใช้เต็นท์นั้นน่ะ เพื่อที่จะมา เออ กางเอาไว้ก่อนให้เด็กๆอ่ะ เขาได้มาเล่นช่วง ช่วงเย็นนะคะ อ่า แม่ก็ กาง พอกางปุ๊บ ปรากฏว่า เต็นท์ของเรามันก็ไม่ได้แข็งแรง ไอ้เต็นท์ที่มันมีอยู่คือแบบว่าอายุการใช้งานอ่ะมันก็นานแล้วอะค่ะ ดูสิคะ มันก็แบบมันจะมีขาเต็นท์นะคะ มัน มันเป็นพลาสติกอะเนาะ แล้วมันก็แตก มันก็หัก แม่ก็ต้องไปหาวิธีการที่แบบเออเอาหนังยางเนี่ยมาผูกผูกเพื่อซ่อมเต็นท์ ไปก่อนนะคะ เพราะว่าตกลงกับเด็กๆเอาไว้ว่าเย็นเนี้ยเราจะมากางเต็นท์เล่นกัน อืม จากนั้นเนี่ยแม่ก็เอาพวกที่นงที่นอนเอาตุ๊กตามาเพื่อเพื่อจัดเตรียมเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีน้องหมา มีผ้าห่ม มีหมอน อืม แล้วก็จากนั้นเนี่ยแม่ก็ออกไปรับเด็กๆ แต่ปรากฏว่าทุกคน
ทุกคนดูสิ
ฝนตก
ยังไม่ไปถึงไหนเลยเพิ่งออกจากหน้าหมู่บ้านฝนตก
ไม่คิดว่ามันจะเฟลรอบสองได้ถึงขนาดนี้นะคะ ฝนตกแล้วแบบขับไปสักพักนึงอะค่ะ มันตกหนักมาก แม่ก็เลยต้องรีบกลับมาเก็บเต็นท์ แต่ปรากฏว่าเต็นท์อะมันเปียกหมดเลย
โอเคค่ะถึงบ้านแล้วนะคะ
ก็เลยคุยกับพี่ไว้มอค่ะ เคลียร์ใจกับพี่ไว้มอว่าเออมันมันเปียก คือแม่กางเต็นท์แม่เตรียมให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่ามัน
เมื่อช่วง เมื่อช่วงบ่ายนะคะแม่ดีม
มันไม่สามารถไปเล่นได้นะคะ
กางเต็นท์ให้หนู
ก็เลยคุยกับพี่ไว้มอว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเต็นท์มันแห้งเนี่ย
นอกบ้านเรียบร้อยแล้วแหละ
เราก็จะมาเล่นกันนะคะเอาออกมาเล่นกัน
แล้วก่อนที่จะไป ออกมารับหนูเนี่ยปรากฏว่าฝนมันตก
พี่ไวมอเขาก็เออรู้สึกเสียใจแล้วก็โอเคไม่เป็นไรก็ในเมื่อมันมันเปียกอะเนาะก็เล่นพรุ่งนี้ก็ได้นี่พี่ไวมอเขาก็เข้าใจอยู่ค่ะ
แล้วด้านในมันเปียก เลยไม่ได้นอนเต็นท์นะคะวันนี้ ไม่เป็นไรเนาะ เสียใจไหม
เสียใจแต่ว่า
ค่ะเช้าวันถัดมานะคะ แม่ดีมก็เออตามสัญญาเนาะเอาเต็นท์ออกมาเพราะว่ามันแห้งแล้ว ทีนี้คนน้องค่ะเขาก็เออมาสำรวจดูในเต็นท์แล้วก็แบบตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าแบบเออเปลี่ยนบรรยากาศอะค่ะ ค่ะ แต่แม่กำลังจะบอกว่าเราก็ไม่ได้นอนค้างคืนในเต็นท์หลังบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าคืนนั้นน่ะ วันนั้นนะคะก็คือมันเหมือนแบบว่าฝนมันจะตก เราก็เลยแบบ เล่นได้แค่ชั่วคราวนะคะ อืม วันนี้แม่ก็จะมาเล่า เหตุการณ์ที่แบบโอ้ยกางเต็นท์แบบเฟลซ้ำเฟลซ้อนนะคะ เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะคะ ที่ส-สนุกแล้วก็ตลกดีค่ะ วันนี้ก็พอเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ